เราจะมาดูวิธีการเปลี่ยนมอเตอร์ผงนะคะกรณีมอเตอร์ผงไม่ออกนะคะ ก็คือช่องที่1นี้คือจะเป็นช่องของ เอสเปรสโซ่นะคะคือช่องที่1ช่องที่2ก็อาจจะเป็นคาปูชิโน่ช่องที่3ก็คือเป็นโกโก้เรียงจากทางขวามือนะคะ1 2 3แบบนี้นะคะตอนนี้เราจะเปลี่ยน ช่องเอสเปรสโซ่ปิดสวิตช์ไฟก่อนหรือว่าจะดึงปลั๊กออกก็ได้หรือว่าปิดเบรกเกอร์ก็ได้นะคะมีค่าเท่ากันนะคะเสร็จแล้วเราก็ ดึงสายไฟตัวนี้ออกดึงตรงๆเลยเหรอคะ ต้องใช้คีมไหมหรือว่ายังไง เราต้องมีคีมตัวนี้ด้วยนะคะคีมปากเป็ดแบบนี้นะคะสักหนึ่งอันนะคะ เสร็จแล้วเอาคีมมาเสร็จปุ๊บ หนีบนะคะหนีบสายไฟตัวนี้ออกมาดึงออกมาแรงๆ
อืมเสียวขาด
ได้ไหมดึงได้ไหมคะดึงออกมาแล้วมันก็จะเหลือจุกแบบนี้ เหลือจุกแบบนี้เราอย่าให้สายไฟขาดหลุดออกจากกันนะคะ ดึงออกมาอาจจะใช้แรงนิดนึงนะคะ ดึงออกมาตรงๆเลยนะคะ หนีบแรงๆแล้วก็ดึงออกมาตรงๆปุ๊บ
เอ้ยดึงตรง
เนี่ยมันจะออกแล้วเนี่ย ดึงออกมานะคะว่ามันจะมีตัวนี้เห็นไหมมันจะมีจุกแบบนี้นะคะมันแค่เสียบเข้าไปตรงนี้นะคะแล้วทีนี้พอดึงมามันจะเหลือแค่ตรงนี้พอเหลือแค่ตรงนี้เสร็จปุ๊บนะคะ ทางบริษัทก็จะส่งตัวนี้มาให้เราถูกไหมคะ ตัวมอเตอร์ตัวนี้เนาะมอเตอร์จะเป็นหน้าตาแบบนี้ใส่ค่ะถอด ตอนนี้เราก็จะต้องถอดน็อต4ตัวแบบนี้นะคะออกมา
ไม่ถอดเม็ดมะยมก่อน
อ๋อถอดเม็ดมะยมก่อนถอดยังไงอธิบาย
ก็
เราก็ใช้ผ้านะคะ
จับ ต้องใช้ผ้า
ผ้าจับนะคะจับ
ถ้าไม่ใช้มือแหกแน่
ผ้าจับมาเสร็จแล้วก็ เราก็ดึงแรงๆดึงเลยดึงเม็ดมะยมเนี่ยดึงออกมาตรงๆใช่ไหมครับ ดึงเม็ดมะยมออกมาตรงๆ
มันติดกาวไง
อ๋อ ดึงออกมา
มันต้องไขน็อตเปล่า
ไม่มันถ้าเราไขน็อตแล้วไม่เอาเม็ดมะยมออกมันก็ติดอยู่ดีติดมือ
เออ อ๋อ
คือต้องเอาคือพูดง่ายตอนนี้เม็ดมะยมสีดำๆนั้นเราต้องดึงมันออกก่อน
อ๋อเม็ดมะยม อ๋อต้อง
เพราะว่าตรงนี้มันจะมีเม็ดมะยมให้เราอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ
เออเออ
เราก็ต้องดึงไอ้ตัวสีดำๆเนี่ยมันออกมาก่อน นะพอดึงออกมาเสร็จปุ๊บนะคะเราก็เอาตัวเนี้ย
ไอตัวนั้นไม่ต้อง
เวลาใส่
ไม่ออกเดี๋ยว มันโยกไงเดี๋ยวมันถูก
ออกให้หมดค่ะเอาออกให้หมด เดี๋ยวมันจะทำงานไม่สะดวกนะคะเราต้องเอาโถออกมาก่อนให้หมดเลยนะคะ
โยก